บือบาดาบะ ความคิด บือ สวัสดี คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายก่อนเปิดภาคเรียนอ่ะนะ ใช่ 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 แค่นั้นแหละ คลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วนะ ก่อนเปิดภาคเรียนนะ เดี๋ยวลงคลิปใหม่มั้ง อาจจะไม่ลงเลยก็ได้นะ ไม่รู้เหมือนกัน นั่นแหละ ใช่ ใช่ เออ ไอคลิปแอนิเมชันเกมอะไรไม่รู้เนี่ย ทำอยู่นะ ยังทำอยู่ ยังทำอยู่ แต่แค่ไม่ทำบ่อยเฉย เออ กูขอบูชายัญซาตาน บูชายัญเลย หนีไป อ้าว หนีได้ดิ แพงไฟกับแพงไฟ เอาตาย เดี๋ยวกูลองให้มันอยู่นี่ล่ะ เราได้เป่า แล้วก็ตี เอารอดว่ะ สร้างกำแพงไฟ สร้างกำแพงไฟ อ้าว หนีกำแพงไฟ อ้าว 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 หนีกำแพงไฟ ลองกันใหม่ดิ ลองกันใหม่ ลองกันใหม่ ลองดูว่าถ้าเกิดมันทนแรงดาบได้นานแค่ไหนแต่ละอันนะ เออ ใช่ ใช่ โอเค เอะ โอเค เดี๋ยวขวานค่อยลองแล้วกัน เดี๋ยวค่อยลองขวาน เอานี่ก่อน ดาบไม้ หนึ่ง สอง สาม สามทีตาย โอเค ดาบหิน หนึ่ง สอง สองที ไอ้ดาบใหม่ไม่รู้มันดาบชื่ออะไรเลย สองที ต่อไปดาบเหล็กนะ ใช่ ใช่ ทีตาย สองทีตาย เออ ดาบทองคำพิเศษ โอเค มา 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 เอากี่ทีละ สอง สามทีตาย ดาบกลางยิ่ง ดาบเพชร สอง ไอ้ดาบส้นตีนนี่ดำๆเนี่ย เออ หนึ่ง สอง ใช่ สองทีตาย ดาบที่กากสุดนั้นจะเป็นดาบพิเศษแล้วแหละ แม่ง ทองซะเปล่า ตีสามทีแม่งตีเท่ากับดาบไม้เลย นี่ เอ้ย เออ ช่างมัน เดี๋ยวเราจะมาลองอย่างอื่นกัน จะมาลองกันว่า ถ้าเกิดเรานั้น วางไข่ ไข่ตัวอะไรวะ เออ อยู่นี่ไง แล้วไข่โก ไข่โก โก เออ ใช่ โกเลม ระวังสักหนึ่งตัว ตัวแรก ไม่ตาย กูเลม กูเลม มา เอ้า กูทำชนะ ว้าว โอเค หมดไปยังมึงละ ได้เวลาตายพวกมึงอะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เจอละ มา มึงเป็นเหล็กกันนี่ แพ้เราไปใช่ไหม มึงออกมา ตาย มึงเอาตาย เออ มาลองสร้างปืนใหญ่กันนะ เออ มันไม่มีอะไรทำจริงนะเนี่ย คิดอะไรไม่ออกเลยอะช่วงเนี้ย แอนิเมชันเกมก็คิดอะไรไม่ออกเหมือนกัน เดี๋ยวคิดออกแล้วกลับไปทำต่อ เออ ใช่ ใช่เลยแหละ เดี๋ยวคิดออกแล้วกลับไปทำต่อนะ <coughs> กระเป๋านี่มีทำอะไรเนี่ย ไม่เคยใช้ ไม่เคยที่จะใช้ด้วยซ้ำกระเป๋าเนี่ย ดีปะวะ ดูกันดิ เปิดกระเป๋ายังไง อ๋อ อ๋อ มีอย่างนี้เหรอ เข้าไปปุ๊บ เปิด อ๋อ ขอบคุณมาก กูไม่อยากใช้ละ ไป ไปกันตรงนี้กู เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ใช่ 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 อย่างที่บอก เพราะว่ามันน่าเบื่อจริงๆนะเนี่ย เออ ไม่มีอะไรทำอ่ะ คลิปสุดท้ายแล้ว ก่อนเปิดภาคเรียนอ่ะ ลงก่อนแล้วกันนะ ช่วงนี้ลงคลิปอาจจะลงช้าหน่อยนะ ขี้เกียจนะ เออ เดี๋ยวคืนนี้โทรไปหาใครบางคนที่ชื่อว่า ทุงทุงซาฮูร่าก่อน ที่ไม่ใช่อีสามกินหมูนะ อันนั้นไม่ได้ อันนั้นเดี๋ยวโดนกระทืบ เออ แล้วไอ้ไข่ลูกอ๊อดกับไอ้ไข่เอ็กโซโลโต้นี่มันเหมือนกันหรือเปล่า ไม่ อย่ามืด กูห้ามมืด เอา กูปรับไม่ได้ โอ้ย ลืมอีกแล้วกู เอามา เป็นเจ้าของจริงปะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวปรับ กูปรับอะไรอะ โหมดฮาร์ด เอาเป็นอีซี่ไป เดี๋ยวปะ ไม่ได้ เดี๋ยว จะบอกว่าต้องปรับอีกรอบเนี่ย กูเป็นเจ้าของ กูเป็นเจ้าของจริงปะเนี่ยเฮ้ย แป๊บ เรียบร้อย เสร็จ แค่นี้แหละ ต่อไปตอนเช้า โอเค เรียบร้อย เออ เช้าละ เราจะมาคอสเพลย์พีซีกันนะครับ นี่เราซื้อกรอบพีซีก่อน ซื้อกรอบพีซีละ เอา ชุดพีซีเรียบร้อยแล้ว หลายชุดแล้ว ต่อไปดาบพีซี แล้วก็ต่อไปเราจะไปต่อสู้กันนะฮะ คนเดียวไม่น่าไหว ขอคนเดิมสักสองตัวนะ เออ สักสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค โอเค เหลือเวลาละ มา มาเสร็จแล้วพุ่งเลยนะ ชุดเกราะสีเทากากนะครับ ทุกคนอย่าใช้ชุดเกราะพีซีกันนะครับ มันกากมาก ชุดเกราะพีซีเลย ชุดเกราะพีซีกากเกิน เอา มันอ่อนแอลงวะเนี่ย ตอนนี้ว่าตอนช่วงอัปเดตเข้ามามันอึดกว่านี้ไม่ใช่เหรอ มันว่ามันอ่อนแอลง ว่ามันโดน หรือว่ามันโดนเนิร์ฟ มันโดนเนิร์ฟจริงนั่นแหละ มันโดนเนิร์ฟจริงนั่นแหละ เราจะไปหา SCP-096 กันนะครับ จังหวะนี้ แจ้งมาแล้ว มาแล้ว นี่ครับ คือ SCP ก็ นี่หันหน้าใส่มันนะครับ คุณจะเข้าไป นี่ครับ SCP กระโดด โอ้ย ยังพูดไม่จบเลย เหี้ยเนี่ย มึงเจอกู มึงมานี่ดิ ยังพูดไม่จบเลย ตาย มาดูดิ SCP นะ โอ้โห เออ นี่แหละ นี่คือ SCP นะ เออ อย่าหันหลังให้มันนะ มองหน้ามาแล้ว หันหลัง โอ้ ไม่ตาม ไม่ ไม่ โอ้ ไม่ ก็โดนหลอก ไม่ มันจะเป็นไบโอมจริงใช่ไหม เดี๋ยว มึงจะไปไหน เออ มันถ้าเป็นไบโอมอะ เดี๋ยวกูจะทำมันได้อะนะ ก็ไม่ได้ ก็ช่างแม่ง เรามาลองดูกันนะว่าถ้าเกิดเรานั้นใช้ ไอ้ อยู่ไหนวะ เราทำบ้านเพชรกัน บ้านของสมัยก่อน ต่อตรงนี้ประมาณนี้แหละ นี่แหละ อุ้ย บ้านความฝันใครหลายคนเลยเนี่ย เออ สมัยก่อนตอนนี้ Minecraft อะ นี่เป็นความฝันของใครหลายคนเลย เออ บ้านนี้แหละ บ้านโคตรตึง แบบแข็งแรงอะ บ้านนี้โคตรแข็งแรงอะ กูเชื่อไปได้ไงว่าบ้านนี้แข็งนี้แข็งแรง เชื่อไปได้ไงวะ นี่โคตรปวกเปียกเลย เดี๋ยวระเบิดเปรี้ยวก็แตกแล้ว อ๋อ แล้วก็สร้างหลังคานี่ หลังคานี่ หลังคา หลังคา เรียบร้อย อย่างนี้แหละบ้านในฝันของใครหลายคนนะ เออ แบบเห็น YouTube เมื่อก่อนอะ <laughs> อยากได้บ้านเพชรอะ อยากลง mod อะ แต่ไม่รู้ลง mod ยังไงอะ อยากโหลด Minecraft มาเล่นนะ แต่ไม่รู้โหลด Minecraft ยังไงอะเมื่อก่อนนะ นี่ แม่ง พอกูมีตังค์ซื้อแล้ว กูไม่ค่อยอยากเล่นนะ น่าเบื่อ น่าเบื่อ เห็นเมื่อก่อนกูไม่มีตังค์ซื้อนะ กูอยากเล่นชิบหายเลย แล้วตอนนี้มันก็จะเสร็จแล้ว ได้ละ เดี๋ยวลืมบันไดเพชร ได้ อ่ะ ขึ้นดูดิ นี่บ้านเพชรตำนาน แม่งตึงจริง ความเป็นจริงแล้ว บ้านที่หลังจริงต้องเป็นบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้มาทำงานจริงๆ ต้องขุดลงไปด้านล่าง สองบล็อก ขุดลงไปต่อ นี่บ้านตำนาน ใช่แล้ว บ้านตำนาน แค่นี้แหละ บ้านของหลายคนที่เคยทำหลบครีปเปอร์เมื่อก่อน ไม่มีอะไรทำแล้วกูเนี่ย เออ ตบมุกก็ไม่หายอีก โอ้โห นี่อะไรอะ ที่วางของอะ ของใหม่อะนี่ ดูดิ วางดาบได้ปะ จำได้ว่าเดี๋ยวมันมีเขียนอยู่ว่ามันวางของได้ วางดาบดูดิ ลองวางดาบ เออ ได้ว่ะ แต่กูไปหา mod มาใส่ไป แม่งจะสวยกว่าไงไม่รู้ กูไปหา mod ใส่แม่งไม่สวยกว่าเนี่ย เอากูทุบทิ้งเลย แม่งไม่สวย หา mod ใส่แม่งสวยกว่า เดี๋ยวถ้าเกิดเอาที่วางของนั้นไปใส่ pickaxe หรือไอ้นั่นมันจะสว่างเปล่าวะ ลองดูดิ ลองใส่ดูดิ แล้วก็ลองปรับไปตอนคืน ตอนคืนแล้ว เอ้ย สว่าง ว่างจริงๆ ไม่ว่างที่อะไรเลย ว้าว แม่ง ไม่ว่างเลยเลย กี่โมงแล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะ ช่างแม่ง เฮ้ย ยังสว่างสว่างเนาะ เออ สว่างแล้ว สว่างมาก และไอ้เรื่องโกเลมเนี่ย เริ่มรำคาญละ เราไอ้ไป นี่ทุ่งลาเวนเดอร์ ทุ่งลาวาลาเวนเดอร์ แล้วเหยียบผิดพลาดว่าอะไรมึงตายในกูตายแล้วตายละ แล้วออกยังไงเนี่ย เออ ต้องลบประตูตาย ไม่มีอะไรทำนะเนี่ย แม้กระทั่งชีวิตเรากูยังน่าเบื่อตอนนี้ เออ เดี๋ยว ถ้าเกิดกูลอง ลองอะไรดี ลองอะไรดี ลองเอา Enderman น่ะ ใส่ลาวา เอาวาร์ปดิ วาร์ปใส่ลาวาตาย ตาย ตาย วาร์ปไปไหนวะ กูวางลาวาเพิ่มเหรอ กูวางลาวาเพิ่มเหรอ อยู่ไหนวะลาวา กูมาละ ลาวาเพิ่มนี่เจอละ มา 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 กูวางลาวาเพิ่มล่ะ มีคนเปล่า โอ้ แหลกแล้ว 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 เริ่มแหลกแล้ว อ่ะ ลอง ลอง โอ้ มันหน่วงมาก ไปที่อื่นดีกว่า เริ่มหน่วงแล้ว ตอนเช้า โดดเลย โดดเลย โอเค มาไกลละ เอาละ คลิปนี้จบที่ก่อนนะ จบแล้ว ลาก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า เผื่อถ้าเกิดมีโอกาสจริงๆ เอาไว้ไปเจอคลิปหน้า เอาไปแล้ว กูเบื่อแล้ว ไป จบ